Alright, alright, alright.
สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีด็อกเตอร์ วันนี้อาจารย์ท่านด็อกเตอร์ครับ วันนี้เรามาดู อีดำครับอีดำ มะลิดำนะครับเราหว่านไว้นะครับ เริ่มงอกแล้วครับ เห็นล้อมแหลมแล้วล้อมแหลม ล้อมแหลมครับล้อมแหลม เพราะอัตราหว่าน6 กิโลกรัมต่อไร่ ทำให้ต้นใหญ่กอใหญ่ แต่กอเยอะรวงเยอะ รวงใหญ่เม็ดเยอะ ด็อกเตอร์ว่างั้นนะ มีคนหาเขียดด้วยนะ ย่ำหาเขียด มันทำไมไม่ติดลมตายวะพวกย่ำหาเขียดนะฮะ เรา หว่านระยะที่ว่านี้ก็คือ เพื่อประหยัดเมล็ดพันธุ์นะ เพราะว่า เรามีเมล็ดพันธุ์น้อย การทดลองว่าเราใช้ เมล็ดพันธุ์6 กิโลกรัมต่อไร่นี้ จะได้ผลแค่ไหน จะเริ่มงอกล้อมแหลมนะครับเริ่มงอกแล้วแหละเห็นมองเห็นทั่วไปแล้ว มองเห็นทั่วไปแล้ว ฝีมือท่านด็อกเตอร์จะหว่าน สังเกตมะลิดาวนะใบจะด่างครับด่างดำ ปลายใบจะดำ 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 ปลายใบจะดำนะครับงอกแล้วครับ ปลายระยะห่างก็ อย่างที่ด็อกเตอร์ว่าครับ15 เซน10-15 เซนนะครับ มาตรฐานนะ ดีกว่ามือวิทย์นะครับ เมื่อย รอจะสูบจนกว่าจะได้ เห็นตัวปลา กุ้งหอย จับปลาได้ครับวันนี้ อย่างน้อยๆก็เขียดจะนากับปู และหวก มาจากห้วยนะ เขาอาศัยอยู่ตรงที่มีน้ำ ท่วมขังอาศัยออกไข่ ช่วงต้นฤดู นี่ก็หัวสูบครับ หัวสูบครับ เป่งน้ำก่อนนะครับ ไหลไม่ทัน